ครั้งแรกของโลกที่สาวลาวมาลอยกระทงกับบ่าวไทยครับ หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวพอครับ แปลว่าเป็นครอบครัวกันแล้วเหรอ ไปลอยกระทงร่วมประเทศกันไหม
ไป
จะลอยกระทงไหม
ลอย
แล้วจะลอยใจพี่ไหม
ถ้าสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตก็คือเอาอันนี้ลอยไปนำเลย
ไปไปแล้วละ ถือว่าเป็นการจีบนานาได้นะ
โอ้
โอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมก็กลับมาจากลาวนะครับ ซึ่งแบบเหงามากเลย ผมไม่ได้ลอยกระทงกับสาวมานานมากแล้ว คือไม่ได้ลอยกระทงเป็นคู่มานานแล้วอะ ก็เลยคิดว่าอยากจะลอยกระทงก็ไม่มีใครอะครับ มีแค่สาวลาวอะโทรชวนมาลอยกระทงเลยแล้วกัน ให้บินมาจากลาวเลยนะ แล้วก็มาลอยกระทงเลยแล้วกัน
อืม เออ
ลองโทรดูดิ
ออกค่าตั๋วให้ปะเนี่ย
ต้องออกอยู่แล้วครับ
เออป่าดำปะ
นานา
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวรับใบด้วยรับใบจังเลยอ่ะ
พี่อยากชวนมาไทยอ่ะ
ไปทำไมเหรอ
มาลอยกระทงกัน
จะดีเหรอ
เอาเราลอยกระทงปีนี้เลย จองตั๋วให้เลย เดี๋ยวให้ทีมงานจองตั๋วให้เลย ครั้งแรกของโลกที่สาวลาวมาลอยกระทงกับบ่าวไทยครับ
จริงเหรอ
หนึ่งเดียวในโลก
โอ้ไปถามเลยว่าว่างหรือไม่ว่างอ่ะ
มาเลยมาเลยมาจองลอยกระทงแป๊บเดียวแล้วค่อยกลับ โอเค เดี๋ยวส่งตั๋วไปให้นะ
อืมอืมอืม
โอเคมาเลยนะ นี่นะครับผม อุดร กรุงเทพ จองแล้ว อยากลอยกระทงกับสาวลาวนั่นน่ะ โอเคครับ ตอนนี้นานาบอกว่าถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้โทรมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใส่ชุดอะไรเนี่ย
ชุดไทยดีครับ ลอยกระทงเราต้องลอยกระทงไทยลาวเราต้องแสดงออกถึงความเป็นไทยลาวนะ โอเค ถึงแล้วใช่ไหมนานา มีมีเซอร์ไพรส์ด้วย มีชุดให้
โอ้ว้าว โอ้ เท่จังเลย
<laughs> แจ็คเมาอย่างนะเฮ้ยมายืนตรงนี้ดิไปยืนตรงไหนล่ะโอ้ยมาแล้วอ่ะสาวลาวมาแล้ว
มาจากไหนเนี่ย
มาจากเราดิ
บินมาเลยเหรอ อย่างเร็วเลยเหรอ นี่มีชุดให้ด้วย
แล้วยังไม่แต่งหน้าเลย
ไหนขอดูชุดก่อนขอดูชุดก่อน
นี่ครับ คือไม่ต้องพักอะไรแล้ว มาเดินทางมาถึงเอานี้เลยนะ
โซฟูน่ารักจังเลย
เขาถอยถอยถอย
นี่น่ารัก
นานาไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวจะไปลอยกระทงกันวันนี้เป็นวันลอยกระทง
อืม
ของไทยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ชุดไทยดูเป็นยังไง
บรรยากาศจะเป็นยังไงวะจะเจอผู้บ่าวไหมนะ
อ้าวแล้วเนี่ยผู้บ่าวอะ
นะ
อันนี้เหรอไม่ใช่ผู้บ่าว
คืออะไร
อันนี้ผู้ชาย
อ้าว
<laughs>
เอา
<laughs> โอเคนานา เคยมาลอยกระทงที่ไทยก่อนไหม
บอบอเคยเลย
นี่ครั้งแรกครับทุกคนครั้งแรกลอยกระทงที่ไทย
แมนครั้งแรก
เขาเรียกว่า
ครั้งอะ
หนึ่งเดียวในโลก นี่ครับก็
อีหยังวะ
สาวลาวกับบ่าวไทยลอยกระทงด้วยกันครั้งแรก
แม่นแล้ว
คือบ่คือบ่
อันไหนคือ
คือคือที่ลาวไหมอันเนี้ย
งานเหรอ
งานนั้นคือที่ลาวไหม
งานกะคล้ายๆนี่แหละเพราะว่าคนก็หลายๆประมาณนี้เลยแม่น
แต่ที่กรุงเทพนี่จัดทั่วกรุงเทพเลยนะอันนี้เราอยู่ที่คลองโอ่งอ่าง
อืมแต่ว่าอยู่ลาวเขาจะจะจัดตามวัดแล้วก็
อ๋อ
อยู่อั่นแคมป์ของหั้นนะ
แคมของ
อืม
แคมโขงคือริมโขงใช่ไหมก็คือเขาบอกว่าจะจัดที่ริมโขงอะไรเงี้ยอันดับแรก
แม่น
พาไปซื้อกระทงก่อน
ส่วนหลายกระทงอยู่ไทยก็เจ้าเห็นเห็นมันเป็นคือขนมอะนะ
อ่า
กินได้บ่ มัน
กินได้ซึ่งมันดีนะ
กินได้เหรอ
คือปลามันจะได้กินไง
นี่นี่นี่
เอานี้เลยเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้มัน คือ คือจ่วยคือแนวใส่แกลมอะนะเป็นขนมอะนะ
อ๋อนี่คือคืออะไรครับเนี่ย
กล้วยไอติม
อืม
อ๋อ มันมันย่อยสลายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นขนมปังค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เข้ากับสุดเลย
ก็เป็น จะบอกว่าปีนี้อยากให้รณรงค์เรื่องหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวพอครับ
แปลว่าเป็นครอบครัวกันแล้วเหรอ
ก็เป็นครอบครัวช่องเดียวกันไง คือไม่ว่าจะเป็นกระทงแบบไหนก็ตามอ่ะคือมันสามารถทำให้น้ำเน่าได้หมดดังนั้นเราเน้นไปที่กระทงอันเดียว ใครมีตังค์อะไรยืมเลยเลย
โหหนักเลย
โทรศัพท์โอนไม่ได้
หนักเลยอันนี้หนักสุดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นกระทงของเรานะครับกระทงไทยลาว
สีคล้ายๆคือกันบ่ มีสามสีคือกัน
อ่า มีแดงน้ำเงินขาวเหมือนกันอันนี้นะครับเราปักธงมาเลยไทยลาวเพราะว่านานาก็เป็นคนลาว
แมน
บินมาจากลาววันนี้เลย ส่วนดำก็เป็นคนไทยนะครับก็วันนี้เราจะลอยกระทงระหว่างประเทศไปลอยกระทงร่วมประเทศกันไหม
ไป
สัมสัมพันธ์สองฝั่งโขง ไป
ไป สวยจังเลยหมายถึงหนู
อ้าว
ฮะ
นานา
ฮะ
จะลอยกระทงไหม
ลอย
เราจะลอยใจพี่ไหม
เป็นจังไหน
ไปนะ นานาคนเยอะมากเลยอะลอยยากเดี๋ยวพี่วนโยนไปเลยได้ไหม
ฮะ บ่ได้บ่
โยนโยนไปเลยได้ไหม
มันสิบ่คัก
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
บ่ได้ ต้องค่อยๆวางลง
มา เดี๋ยวลงไปลอยข้างล่างเดี๋ยวปะ
ปะ
รู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องลอยกระทงรู้ไหมเนี่ย รู้ไหม
ฮู้กะอยู่ลาวคันลอยก็แม่นใบคล้ายๆคือแบบใบเจ้าแม่คงคาอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ตามบุญออกพรรษาอย่างประมาณนี้แหละ
ก็คล้ายๆไทยครับคือจริงๆแล้วอะประเพณีไทยลาวอะไรเงี้ยคือมันมาพร้อมๆกันนั่นแหละเพราะว่าจริงๆถิ่นกำเนิดเรามาจากที่เดียวกันนะ
ดำต้องเล่าไปเลยว่าจริงๆไดโนเสาร์อ่ะ
อ่า
อ่ามันมาตั้งแต่เลยตรงนั้นเลย
ใช่จริงๆไดโนเสาร์พันธุ์ไทยกับพันธุ์ลาวอ่ะก็คือพันธุ์เดียวกัน
ว่า
ที่เราลอยกระทงเพราะว่าของไทยเนี่ยมีเหตุผลสามอย่างก็คือ อันแรกก็คือแบบเอาไว้ขอบคุณพระแม่คงคาขอบคุณแม่น้ำที่เราใช้แม่น้ำอะไรเงี้ยอันที่สองก็คือแบบเป็นตามศาสนาพุทธการต้อนรับพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเป็นการแบบเฉลิมฉลอง
อืม
อ่า
อันที่สามเขาเรียกว่าลอยบาปลอยบาปปล่อย
อ๋อ
ลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเราครับ
ถ้าสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตก็คือเอาอันนี้ลอยไปนับเลย
ไปไปแล้วละ
แต่จริงๆที่ไทยมันมีรอยสี่อย่าง
ลอยอะไรครับ
อันที่สี่ก็คือเดอะทอยลาลาลอย
ไม่ใช่
เออ
ไปไปลอยกระทงกันดีกว่าปะ
เอาจุดไฟ
ไอจุดไฟ
เอาจุดไฟกันจุดไฟกัน
อ่าไม่ใช่ต้องจิ้มพุงดำไหมเหรอ
เออน้องๆที่มาลอยกระทงก็ควรมีผู้ปกครองดูแลนะครับเพราะมันมีไฟ
อันนี้เด็กนะอันไหนผู้ปกครอง
อืมอันนี้อันนี้เด็กผู้ปกครองอยู่นี่ไปเราไปลอยกระทงกันดีกว่า
เย้ไปเลยนั่งเลย
ก๊อฟโดดน้ำลงไปถ่ายข้างล่างได้ไหม
เฮ้ยเกินไป
จะลอยกระทงกันเด้อ
เป็นการลอยสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเพื่อให้หลังจากนี้ชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากนี้พี่กับนานาก็คงดีขึ้นมั้งใช่ไหม
อืม ขอให้มันดีขึ้น
ลอยเลยนะนา
หมายถึงอีลำจะลงไปลอยเลยใช่ไหม
พี่ลอยลงไปเลยนะ
โอเคได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะจะลอยแล้ว
มาเรามาลอยกระทงกันดีกว่าระวังนะระวังระวัง
เอาไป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 
กระทงไทยลาวไปแล้วครับผมเวลาลงน้ำมันจะกลายเป็นอย่างนี้
อืม
ถือว่ามันก็ย่อยสลายเร็วสุดแต่ว่าถามว่ามันมันดีต่อน้ำไหมมันก็ทำให้น้ำเน่าด้วยนิดนึงนะดังนั้นเราก็ควรจะลอยครอบครัวลอยกระทงพอเพื่อความให้น้ำไม่เน่านะ
งามเว้ย งามเว้ย
หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
ไปแล้วกระทงไทยลาวไปแล้ว อุ้ยนี่กระทงเงิน
ไม่ลอตเตอรี่หรือเปล่า
ลอตเตอรี่ทั้งอันเลยรางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ของงวดที่แล้วเขาเขาโดนกินมา
มีเงินไหมนานาหาเงินใช้กันดีกว่า
<laughs> ขอเงินแน่
ก็ตอนนี้ลอยเสร็จแล้วเมื่อกี้นานาอธิษฐานอะไรครับ
บอบอบอกเดี๋ยวมันสิบ่เป็นจริงถ้าไว้เป็นจริงแล้วสิมาบอกทีหลัง
จริงเหรอ ลอยกระทงเสร็จแล้วเป็นจังไหน
มวน
มวลแปลว่า
ก็แปลว่าสนุก
มีมี เอฟ ซี ถามทำไมนานาต้องบอยเอตลอดเวลา
เออ
มัก
มักแปลว่า
ชอบ
อีกเหตุผลหนึ่งที่ปัจจุบันเขามาลอยกระทงกันเพราะอะไรรู้ไหม
บ่ฮู้
ส่วนใหญ่ผู้ชายผู้หญิงจะมาลอยกระทงกันเพราะว่าเป็นการจีบกันครับแบบว่ามาเดทกันอะไรเงี้ยชวนมานามาก็เลยแบบถือว่าเป็นการจีบนานาได้เลยนะ
โอ้
จอเว้ย
แปลงร่างแปลงร่าง
เป็นอีหยัง
ก็เห็นเขาบอกว่าวันนี้มีจันทรุปราคา
ไอ้คอมเมนต์บอกว่าพี่ดำไม่เหมือนแปลงร่างครับเหมือนคันอะไรบางอย่าง
ไม่แปลงร่างเป็นหมาป่าไง
เดี๋ยวขู่ขู่นานาหน่อย
ไม่เห็นเห็นในเฟซมันขึ้นเยอะๆบอกว่าแสงจันทรุปราคาเป็นแสงจันทร์สีเลือดห้ามออกมาโดนนะครับอะไรเงี้ย
เอาคำมันถึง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 ผิวเฮาสิเป็นหยัง
ไม่ไม่เป็นไรจริงแล้วอะจันทรุปราคามันเกิดจากการที่สมมติอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือดวงจันทร์ใช่ไหมขาวๆอันนี้คือโลกใช่ไหมอันนี้คือพระอาทิตย์
อ่า
มันอยู่ตรงกันนะมันก็เลยเกิดเงา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอ้อมอ้อมรอบอ่าอ่าอ้อมอ่าใช่แล้วมันพอมันทับซ้อนกัน
เอาเอามาอย่างเงี้ย อ๋ออย่างเงี้ยนะ
เอาอันนี้มาแล้ว
เดี๋ยวให้คนตัดทำเอฟเฟกต์ให้
อย่างดี
อย่างดี อ่ะไปกินข้าวมา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมไม่รู้ว่าปีนี้ทำไมจัดงานแบบดูดีดูแบบจัดการบริหารดีไงไม่รู้นะ ก็เนี่ยกระทงที่ลอยมานะครับน้ำน้ำในคลองก็จะสะอาดเป็นพิเศษแล้วก็จะมีคนคอยแบบเก็บกระทงอยู่ตลอดเลยก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ดีมากปีนี้กทมสุดยอดครับ พี่เบื่อแล้วอะลอยกระทงอะ
เป็นอย่าง
อยากโดนกระทืบ
พี่ก๊อฟจัดการ
ไปเถอะ ไปเถอะ ครับ